หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา ปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลา รวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวาน เพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท ท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ปอยข้าวสาลีล้านนา ครั้งที่ 4 ซึ่งกรมการข้าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ศูนย์วิจัยข้าวสะเมิง อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ เทคโนโลยีการผลิต และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากธัญพืชเมืองหนาว รวมทั้งสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มเกษตรกร นักวิชาการ และผู้ประกอบการ โดยมีนายชัชชา วาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนราชการ และผู้ประกอบการ ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสะเมิงเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยทันทีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาถึง พี่น้องเกษตรกรได้มอบดอกไม้และผ้าขาวม้าเพื่อเป็นการต้อนรับ และให้กำลังใจกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากนั้นได้เยี่ยมชมห้องทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ชมแปลงพันธุกรรมธัญพืชเมืองหนาว และนิทรรศการธัญพืชเมืองหนาว ร่วมชิมซื้อของกาดมั่วตลาดนัดสีเขียว ชมนิทรรศการและการสาธิตแปรรูปผลิตภัณฑ์จากธัญพืชเมืองหนาว สำหรับข้าวสาลีถือเป็นธัญพืชเมืองหนาวที่ได้มีการนำเข้ามาทดลองปลูกศึกษาวิจัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตั้งแต่ปี 2510 โดยกรมการข้าวและภาคีเครือข่าย รวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้ร่วมกันวิจัยและพัฒนา ทำให้ได้พันธุ์รับรองข้าวสาลีจำนวน 5 พันธุ์ ได้แก่ข้าวสาลีพันธุ์สะเมิง 1 พันธุ์สะเมิง 2 พันธุ์ฝาง 60 และพันธุ์แพร่ 60 ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการคั้นน้ำต้นอ่อนข้าวสาลี รำข้าวสาลี ช่อข้าวสาลีแห้ง ผลิตภัณฑ์แป้งโม่สำหรับทำขนมปังได้ ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าข้าวสาลีสามารถนำไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างมาก และยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งหากจะทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน จะต้องเพิ่มรายได้ให้เป็น 3 เท่าภายใต้ระยะเวลา 4 ปี ด้วยกลยุทธ์ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยส่งเสริมการปลูกพืชที่ให้ผลตอบแทนสูง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน